สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะทั้ง สาม คนจากวงสามผีฝีหนองค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีบทเพลงคือเราหัดเล่นกันมานานมากเพื่อที่จะมาตอบแทนคุณเนาะแฟนๆของพวกเราปกติเราเนี่ยก็จะมี character ที่แบบว่าฮาเกรียนหรือแบบว่าดูไม่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษทุกคนเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราก็เลยแบบว่าจริง ๆ แล้วพวกเราก็ไม่ใช่คนที่แบบกระโตกโกกฮาอะไรขนาดนั้นเพราะว่า
จะเล่นอีดอก
ไม่ทำไมอะมึงเราก็ต้องแบบขอโทษเขาบ้างใช่ป่าวะ
ที่เราแบบว่าอาจจะเสียงดังมากจนเกินไปอะไร
คนเดียวแล้วล่ะ
ก็ต้องขออภัย
ไม่ไม่ไม่วันนี้เราเรายังไงเราก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ตามไปหาเราทั้งหมดทั้งหมดไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็ไปเราตลอดได้นะคะใช่แล้วแต่ว่าพี่เนี่ยคือ character ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาจะสวยแต่ว่าจริงๆแล้วในกลุ่มเนี่ยพวกเราสวยกว่าพี่แต่ว่าเราจะต้องดูเรียบร้อยแต่ว่าเราจะต้องมี character ที่แตกต่างไปโอเคค่ะ แล้วก็ก็พร่ำพรรณนากันยาวมากนะคะ เราสามคนก็แกะเพลงนี้มานานมากเกือบสามปีก็หัดเล่นนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันค่ะ
สามสองหนึ่งแต้วตุ๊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 แต้วแต้วตุ๊ตุ๊แต้วตุ๊แต้วแต้วตุ๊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 แต้วแต้วตุ๊ตุ๊แต้วตุ๊แต้ว
เรามาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง
ถึงวันนั้นเราพบกัน สัปดาห์
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรักไม่เคยเปลี่ยน
ถึงจะดีจะเลวขนาดไหน
แต่ว่าด้วยกัน
ก็คงจะขอ
ท่องไปในยามราตรี
ตาดาตาดาตาดาสะดวกสบายสิ้นดีตาดาตาดาตาดา
ขับไปเพียงยามไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีไม่มีไม่มี
จะพาไปกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สติสติ
มีถั่วไหม
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วก็ คนเขาก็เรียกและแก
ก็เป็นเลเก้
บางคนเขาก็ กระโดดถีบแท่นถีบขาเขาเรียกสกายทุกวันเลยแกเออตอนนี้ค่ะเราก็ต้องแกะเพลงนี้มานานมาก แล้วเราก็ตั้งใจจะให้จริงๆมันเป็นแค่